ผลลัพธ์การเรียนรู้ หน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้า เรื่องหน้าที่ของอวัยวะ กิจกรรม เสริมประสบการณ์ ข้าพเจ้านางสาวสิริยากรรู้ปัญญา ครูโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมเรียนรู้ในระดับสายชั้นอนุบาลปีที่สอง ในหน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้า เรื่องหน้าที่ของอวัยวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยมีขั้นตอนการจัดกิจกรรมดังนี้ ตามจุดประสงค์ หนึ่ง เด็กสามารถบอกหน้าที่ของประสาทสัมผัสทั้งห้าได้ สอง เด็กสามารถฟังผู้อื่นจนจบและสนทนาโต้ตอบอย่างต่อเนื่องเชื่อมโยงกับเรื่องที่ฟังได้ สาม เด็กสามารถแสดงท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลงและจังหวะได้ สี่ เด็กสามารถเล่นและทำงานเป็นกลุ่มร่วมกับเพื่อนได้ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูและเด็กร้องเพลง ตาดูหูฟัง พร้อมเคลื่อนไหวประกอบเพลงและจังหวะค่ะ ขั้นสอนและทำกิจกรรม ครูแนะนำกล่องปริศนาให้เด็กรู้จัก โดยใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กๆเกิดความสงสัยว่าในกล่องมีอะไร เด็กเขย่ากล่องปริศนาเพื่อให้ได้ยินเสียง ครูนำกล่องปริศนาให้เด็กๆดมทุกคนระหว่างทำกิจกรรม ครูและเด็กสนทนาโต้ตอบเกี่ยวกับกลิ่นที่อยู่ในกล่องปริศนา เมื่อเด็กๆดมกลิ่นครบทุกคน ครูใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กๆคิดและสงสัยว่ากลิ่นเป็นกลิ่นแบบไหน เด็กๆให้ความร่วมมือในการสนทนาโต้ตอบเกี่ยวกับกล่องปริศนา ครูนำกล่องปริศนาให้เด็กๆได้จับสัมผัสสิ่งของที่อยู่ภายในกล่องปริศนา ครูใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กๆบอกเล่าเกี่ยวกับของที่อยู่ในกล่องปริศนาว่ามีรูปร่างรูปทรงอย่างไร เด็กออกมาวาดรูปร่างรูปทรงหลังจากจับสัมผัสสิ่งของที่อยู่ในกล่องปริศนา ครูนำของที่อยู่ในกล่องปริศนาให้เด็กๆได้ชิมรส หลังจากเด็กได้ชิมรส ครูได้ใช้คำถามกระตุ้นเด็กๆเกี่ยวกับรสชาติของที่อยู่ในกล่องปริศนา ระหว่างทำกิจกรรม ก็ร่วมกันสนทนาโต้ตอบเกี่ยวกับของที่อยู่ภายในกล่องปริศนา ครูนำของที่อยู่ในกล่องปริศนาออกมา เด็กๆดีใจมากที่ทายของที่อยู่ในกล่องปริศนาถูกต้อง กิจกรรม การสังเกต การเขย่า ดมกลิ่น ชิมรส โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะ ครูให้เด็กๆตอบคำถามเกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะ หลังจากที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมประสาทสัมผัสทั้งห้า ครูบันทึกลงบนกระดาน เด็กออกมาเล่นเกมการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของประสาทสัมผัสทั้งห้า เด็กๆออกแบบและติดรูปภาพความสัมพันธ์เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้า โดยมีข้อตกลงว่าเด็กคนไหนนั่งนิ่งๆจะได้ออกมาเป็นตัวแทนเพื่อนๆในการทำกิจกรรม เมื่อเด็กๆเล่นเกมการศึกษาเสร็จ ครูแนะนำกิจกรรมการทำสายคาดศีรษะประสาทสัมผัสทั้งห้ากับเด็กๆ ครูแนะนำอุปกรณ์รวมถึงช่วยกันจัดกลุ่มทำกิจกรรมโดยวิธีการนับจำนวน เด็กๆเข้ากลุ่มและช่วยคุณครูจัดโต๊ะเพื่อทำกิจกรรมทำสายคาดศีรษะประสาทสัมผัสทั้งห้า เด็กออกมารับอุปกรณ์ในการทำกิจกรรม คุณครูทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆทำสายคาดเสร็จ ขั้นสรุปผล เด็กๆออกมาตอบคำถามเกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะ เมื่อเด็กๆตอบคำถามเสร็จ ครูและเด็กร่วมกันร้องเพลงตาดูหูฟังอีกครั้งก่อนปิดกิจกรรมค่ะ หลังจากปิดกิจกรรม คุณครูฟ้าก็ได้คุยกับเด็กๆว่ามีเด็กๆคนไหนอยากช่วยคุณครูฟ้าตอบคำถามเกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะหลังการจัดประสบการณ์ เด็กๆมีตัวแทนทั้งหมดห้าคน ดังนี้ค่ะ ค่ะปอโป๊บ สวัสดีค่ะโป๊ปอโป๊ได้รูปอะไรคะลูกอวัยวะรูปอะไร
ได้ลูกหูครับ
ได้รูปหู หูมีหน้าที่อะไรคะปอโป๊บ
หน้าที่ฟังครับ
หน้าที่ของมันคือเอาไว้ฟังใช่ไหมคะ แล้วปอโป๊บวันนี้ปอโป๊บได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือยังมาเมื่อเช้านี้
ใช้แล้วครับ
เอาไปทำอะไรเมื่อเช้าเนี้ย
ไปฟังคุณพ่อพูด
ฟังคุณพ่อพูดในรถเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ แล้วเป็นยังไงคะ ได้ยินคุณพ่อพูดแล้วเป็นยังไงคะ
เอองง
งง งงเลยเหรอ อืม คุณพ่อบอกว่าอะไรมาโรงเรียนให้ตั้งใจเรียนหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ เพลงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องเพลง น้องเพลงในรูปอวัยวะอะไรคะ
ได้ลูกอวัยวะมือค่ะ
มือเหรอคะ มือมีหน้าที่อะไรคะน้องเพลง
เอาไว้จับสิ่งของ
เอาไว้จับสิ่งของ แล้วน้องเพลงได้ใช้มือหรือยัง เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือยังคะ
ได้ใช้ ได้ใช้แล้ว
ได้ใช้แล้ว เอาไปใช้ยังไงคะ
เอาไว้ เอาไปจับ
จับอะไรคะ
จับดินสอ
จับดินสอเหรอคะ จับดินสอแล้วเอาไปทำอะไรได้อีก มีประโยชน์ยังไงคะ
เขียน
เอาไปเขียนใช่ไหมคะ แสดงว่าร่างกายของเรานี้ ผิวหนังของเรานี้สามารถเอาไปจับสิ่งของได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ค่ะอ่างเปา
สวัสดีค่ะ
อ่างเปาค่ะ อ่างเปาได้รูปอวัยวะอะไรคะ
ลูกตา
รูปตา ตามีหน้าที่อะไรคะอ่างเปา
ดู
ตามีไว้ดู แล้วอ่างเปาได้เอาตาคู่เนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือยังคะ
ใช่
เอาไปใช้ยังไงคะ
เอาไปดูกระดาษ
เอาไปดูกระดาน ดูกระดานที่คุณครูฟ้าสอนเมื่อเช้าเหรอคะ แล้วยังไงอีกคะ เอาไปทำอะไรอีก
เอาไป เอาไปอ่านหนังสือ
เอาไปอ่านหนังสือ โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะอ่างเปา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นิวตัน อ่า นิวตันได้รูปอวัยวะอะไรคะ
ลิ้น
ได้ลิ้นเหรอครับ เอ๊ะ นิวตันรู้หรือเปล่าครับว่าลิ้นมีหน้าที่อะไรครับ
รับรสชาติ
รับรสชาติ แล้วนิวตันได้เอาลิ้นไปรับรสชาติที่ไหนหรือยังคะ
รับแล้ว
รับแล้ว แสดงว่านิวตันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปรับอามุ
ไปรับองุ่นเหรอ เมื่อเช้านิวตันกินองุ่นไปเหรอคะ
ใช่ ใช่
อ่า แล้วองุ่นรสชาติเป็นยังไงครับ
เปรี้ยวแล้วก็หวาน
เปรี้ยวแล้วก็หวานสลับกันใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เปรี้ยวเป็นมะนาว
สวัสดีครับออกัส ออกัสออกัสได้รูปอวัยวะอะไรคะ
จมูก
จมูกเหรอคะ เออออกัสคะคุณครูฟ้ามีคำถามค่ะ จมูกมีหน้าที่อะไรคะ
ดมกลิ่น
ดมกลิ่นเหรอคะ แล้วออกัสได้เอาจมูกไปดมกลิ่นอะไรหรือยังคะ
เอาไปแล้ว
เอาไปทำอะไร
เอาไปดมหมูปิ้ง
เอาไปดมหมูปิ้ง หมูปิ้งที่ไหน
บ้า
หมูปิ้งที่บ้านเหรอคะ หมูปิ้งมีกลิ่นยังไงคะ
หอม
หอมเหรอ แล้วจมูกนี่มีหน้าที่ดมกลิ่นอย่างเดียวเลยเหรอครับ มีหน้าที่อะไรอีกไหมครับ
หายใจ
เอาไว้หายใจ ตอนนี้ยังทำหน้าที่ของมันอยู่หรือเปล่า จมูก ทำหน้าที่อยู่ไหมครับ ทำนะคะ อ่ะขอบคุณมากครับ
ดิฉันขอจบการรายงานผลลัพธ์ทางการเรียนรู้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณกรรมการทุกท่านค่ะ